สวัสดีครับ นี้เราอยู่กับ Asturias Tree of Life ครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ Peterson Sukhumvit ยี่สิบหก เช่นเคยนะครับ ผมต้องครับ
ครับ ผมกันนะครับ
ครับผมวันนี้กีตาร์ของเราที่เอามาเนี่ย
วันนี้
เสนอท่านผู้ชมเนี่ยไฮไลท์สุดๆเลย
ตัวนี้เลยฮะ
ใช่ ตัวนี้เป็น
แบรนด์อะไรฮะ
Asturias แบรนด์จากญี่ปุ่นครับ
อืม
อืมหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักนะ
ผมเองก็ยังไม่รู้จักฮะ
ใช่ใช่แต่คือบางผมก็รู้จักแล้วนะ เพราะว่าแบรนด์เนี้ยทำกีตาร์หลากหลายมาก
อืม
คลาสสิกก็มี แมนโดลินก็มี
อืม
อ่า แล้วตอนนี้ลายผลิตใหม่ก็คือกีตาร์อะคูสติก
อื
อืม
ม
ก็ประวัติแบรนด์คร่าวๆก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็คือแบรนด์เนี้ยอ่าเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นในเมืองเล็กๆเมืองหนึ่ง
ครับ ครับผม
อ่าบนเกาะคิวชู ซึ่งผู้ก่อตั้งเนี่ยมีประมาณ สิบห้า คน
ครับ
น่าสนใจมากครับ เป็นทหารผ่านศึกสงครามโลกครั้งที่สองนะเหมือนกัน
เฮ้ย เฮ้ย
อ่า
เป็นทหารผ่านศึกแต่มาทำกีตาร์
ใช่ใช่ ใช่ใช่คือมีใจรักดนตรี
อ
อ่า ยุคืเริ่มต้นเนี่ยก็คือ
ม
นายช่างเหล่านี้มีความถนัดต่างกัน
ฮะ
อ่า บางคนก็ถนัดเรื่องสี
อ
เรื่องไม้
ื ม
อ่า เรื่องเครื่องสายต่างๆ มารวมกันอยู่ที่เวิร์กช็อปกีตาร์เล็กๆในเมืองนั้นแล้วก็เริ่มผลิตแบรนด์นี้ขึ้นมา
อืม อืม
ครับผม ก็อย่างที่เราไปก็คือมีหลากหลายเลย มีทั้งกีตาร์คลาสสิก แมนโดลิน แล้วก็
โหทำ
อะคูสติก
หลากหลายมาก
ใช่ ใช่ครับ แล้วข้อดีเนี่ย หลายๆคนอาจจะเคยจับพวกงานกีตาร์หรืองานอะไรต่างๆ ของประเทศญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
เขาจะมีความพิถีพิถันมาก อันนี้ต้องยอมรับเลย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
รวมถึงแบรนด์อื่นๆด้วยนะฮะ
ฮะ
ที่ไหนเนี่ยมาจากญี่ปุ่นเมื่อไหร่เนี่ย ละเอียดมาก ผมเคยเอ่อซ่อมกีตาร์หรือแกะกีตาร์เนี่ย
ละเอียด
บางตัวเนี่ย พวกงานจากญี่ปุ่นเนี่ยแม้แต่รูน็อตอะเหมือนกัน
ฮะ
ยังเก็บงานมาละเอียดยิบเลย
ฮะ
เออไม่มีเสี้ยนไม้ไม่มีอะไรเลย
โอ้โห
เออถือว่าแบบคุณภาพ
มั่นใจได้เลยว่า
ใช่ใช่
มาจากญี่ปุ่นนี้คือ
งานดีมาก
งานดีแน่นอน
เรียกว่างานดีมาก
ครับ
ใช่ โอเค คราวนี้เราก็เข้าถึงตัวนี้กัน
ครับผม เริ่มที่สเปคใช่ไหมฮะ
ครับผม สเปคก่อนเลย ตัวนี้เป็น all solid ไม้แท้ทั้งตัวแล้ว
ครับ
ครับ ไม้หน้าเนี่ยเป็น German Spruce
อืม
อืม ไม้หลัง
ข้างด้านหลังเป็น
เป็น Solid Indian Rosewood
อืม
อ่า ตัวนี้นอกจากจะเป็น German แล้วเนี่ย ยังเป็น German ที่คัดมาอย่างดีแล้วด้วย อ่า
ถูกคัดที่ดีที่สุดมาอีกทีนึง
ใช่ใช่คือช่างทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะพิถีพิถันมากในการเลือกวัสดุ
อือฮึ ครับ
ในการนำมาผลิตกีตาร์อืม
ครับ
คือเราจะสังเกตได้เลยจากลายไม้เนี่ย
ฮะ
คือตัวเนี้ย German เนี่ยเป็น German ที่เกณฑ์ไม้เนี่ยถี่ถี่ยิบเลย แล้วก็ตรงมาก
ใช่ครับ
อืม
ดูเรียบร้อยมากเลยอะ
มันนั่นหมายถึงอะไรรู้ไหม คุณการรู้ไหมหมายถึงว่าอะไร
หมายถึงว่า
ตัวเนี้ย เป็นไม้ที่อายุยืน หมายถึงว่าเป็นต้นไม้ที่ต้นใหญ่
ต้นใหญ่
ใช่ พอต้นไม้ต้นใหญ่เนี่ย วงปีอ่ะ วงปีมันจะถี่ เวลาเราตัดออกมาเนี่ย
อ๋อ
เกณฑ์มันจะถี่ อ่า แล้วเสียงมันจะมีความมิติจะเป็นธรรมชาติ กังวานอ่า
อืม
นี่คือข้อดีของไม้ที่แบบต้นใหญ่เลย
ครับ
อ่า แล้วไม้หลังครับ ดูไม้หลัง อ่า ตัวนี้ก็เป็น Solid Indian Rosewood ที่คัดมาเหมือนแล้วเหมือนกัน
คือแบบเนียบทั้งตัวจริง
เนียบทั้งตัว ลายสวยงามมาก อืม
ๆเนียบจริงๆนะครับลายไม้ทุกส่วน
ใช่ใช่ อืม โอเค กลับมาที่ไม้หน้า
perfect มาก
ซุ้มเสียงของมันเนี่ย มีความหวาน
หวาน
อืม หวานกว่าไม้ spruce ชนิดอื่นๆเลย
ครับ
อืม พวก Sitka spruce เนี่ย เสียงมันจะค่อนข้างเล่นเบาๆอ่ะ เพราะ
ฮะ
อ่า เสียงตรง อ่า หัวโน้ตชัด
ครับ
อ่า German เนี่ยจะออกไปทางหวาน
อื
อืม เสียงจะมีความเรียบร้อย
ม
มีความหวาน
ครับ
อืม นี่คือข้อดีของ German spruce
ครับผม
Indian Rosewood เนี่ย เบสและล่านย่านสูงเนี่ยจะเยอะ
อืม
อืม จะคุมได้ได้ดี
คุมได้ดีใช่ไหม
อ่าเบสคุมได้ดี โอเค
อ่ะ
ต่อไปก็เป็น
ต่อมา
Fingerboard กับ Bridge
ครับ ครับเป็น
เป็น Ebony
Ebony นะฮะ
Ebony สวยๆเลย ใช่ เนียนมาก
เนียนมาก
ขัดมาแบบเนื้อละเอียดเลย
สัมผัสนี่แบบ
เออ เนาะ
ดี
สวยใช่ nut และ saddle เป็น bone ครับ
ครับผม
อืม ครับผม และสำหรับพิณที่เขาให้มาด้วยเนี่ยก็เป็น bone
ครับผมเป็น bone เหมือนกัน
แล้วก็มีเอ่อ Mexican shell
อืม
แปะอยู่ข้างบน อ่าสวยๆ
อ๋อ
คือมันเป็น มันเป็นเปลือกหอยชนิดหนึ่งที่ทางแบรนด์ Asturias เนี่ยเลือกใช้
เลือกใช้
อืม จะเป็น อ่า Mexican shell
ครับผม
รวมถึงตัว Purfling
พัฟฟิ่ง
รอบตัว ใช่ฮะ rosette ด้วย
อืม
อ่า จะเป็น Mexican shell หมด
ทั้งหมดที่มองเห็นตรงนี้ก็คือ
สวยๆใช่ใช่ใช่ แล้วก็ binding ครับ พลาดไม่ได้เลย
ตรงนี้
ใช่ นี่ binding ทั้งสองฝั่ง เดินด้วย
เมเปิลใช่ไหม
Maple ไม้ Maple ใช่ขาว
สวยงามมาก
สวยงาม งานละเอียด
สีแบบเป็นเมเปิลที่สีแบบสวยมากอะ
สว่างเนาะ
สว่างมากเลยอะ
อืม สวย
อืมเนี่ยตรงนี้ด้วย
อืมโอเค เดินถึงคอเลยนะ แล้วก็เดินไปยัน headstock ด้วย
ใช่
อ่า เดินไปข้างบนเลย ตัดกับ
เนี่ยงานแบบโหสุดยอด
อ่า ดูด้านหน้าซะก่อน ตัดกับด้านหน้านี่ ด้านหน้านี่ก็เป็น เอ่อ ไม้ rosewood นะครับ แปะ <coughs> ดำทะมึนสวยงาม
สวยมากครับผม
เดินทั้งตัว ลูกบิดครับ
อ่ะ ลูกบิด
ลูกบิดตัวนี้
แน่นอน
Open Gear
มาจากญี่ปุ่นโกโตะ
สีทองใช่ โกโตะ โอ้ ใครๆก็ต้องรู้จักครับงานนี้ ขึ้นชื่อมากในเรื่องลูกบิด
ครับผม
อืม
สุดยอดเลยฮะ สเปคก็ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้
ครับ
อ่า โอเค อีกอย่างหนึ่งที่โดดเด่นก็คือ cutaway ของเขาเป็นเขาเรียกว่า Florentine cutaway
อืมมัน
มันจะเป็นแบบแหลม
อ๋อ
สวยงามดูแบบโฉบเฉี่ยว
ครับผม
อ่า
มันดูแบบว่ายังเห็นรูปทรงของของของมันครบนะ
อ่า ใช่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 
ว่าปกติถ้าตัดโค้งไปมันจะแบบรู้สึก
เป็นโค้งๆนะ
มันจะโค้งๆอะแต่อันนี้มันดูแบบ
แบบต่อกัน
เส้นนำสายตามันมันมาอย่างนี้แล้วอะ
อ่า ต้องจินตนาการเพิ่มนิดนึง
เออเออ
<laughs> โอเค แล้วก็มีอะไรด้านหลัง
ด้านหลัง
ด้านหลัง อ่ะ โชว์ยกขึ้นมาตั้งเลย
นี่ตรงนี้
โอเค ตัวนี้
อันนี้ผมชอบมาก
back strip
เห็นไหมเอ่ย
อ่า เห็นไหมเอ่ย สวยมาก
สวยมาก
เดี๋ยวเราจะ insert ภาพแบบชัดๆให้ดูเลย อ่า back strip ตัวนี้
เป็นอะไรที่ผมชอบมาก
อ่า โดดเด่นนะ ส่วนใหญ่ก็พวกกีตาร์ high-end เนี่ยจะมี
ครับ
ตัวนี้ลายแบบเนี้ยสวย
ชอบสีอ่ะ มีมีเป็นออกเป็นสีน้ำเงิน
อืม
สีน้ำเงิน สีแดงแล้วก็มีขีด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 
สีแดง ครับ เรียกว่าใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆตัวนี้
สวยมาก โอ้โห
โอเคอยากฟังเสียงหรือยัง
กริบ
ตัวนี้
อยากฟังแล้วฮะ อยากเล่นแล้วฮะ
โอเค ได้ครับ ยังไงก็เดี๋ยวไปลองฟังน้องกัน demo ตัวนี้ดู
ครับผม
เป็นไงบ้างครับ
ครับผม
ลองเสียบไปเมื่อกี้
โอ้โห มัน คือตั้งแต่เล่นกีตาร์มาผมรู้สึกว่ากีตาร์ตัวนี้มันเป็นกีตาร์ที่เสียงเรียบร้อยที่สุด
อ่า
ผมรู้สึกว่าแบบ
ไม่กระโชกโฮกฮาก
ไม่มีการกระโชกโฮกฮากใดๆทั้งสิ้นคือแบบ
อ่า
เราอยากจะกระโชกโฮกฮากนะ แต่ว่าเสียงมันแบบออกมาแบบ
เรียบร้อย
เนียนกริบอะ
อ่า
ทุกอย่างคือไม่ว่าจะเล่นเบา
อ่า
ๆ หางเสียงคือแบบโอ้โห
ยาวนะ sustain ยาว
sustain ยาวแล้วก็นิ่งด้วย
ครับ อืม
แบบมันวิ้งมาก
อืม
มันคือให้เสียงที่ใสแล้วก็หวานมาก
อืม
ใช่ครับ
กังวานมากๆเลย
ใช่มันแล้วมันแล้วมันมีความกังวานไม่ว่าจะเล่นแรงหรือเล่นเบา มันก็จะแบบให้เสียงแบบเนี้ย
อือฮึ
คือแบบมันมันตอบสนองการเล่นทุกแบบ
อืม อืม
แล้วมันการเล่นแรงๆ ไม่ใช่ว่ามันจะแบบเรียกว่าไง ไม่ใช่แบบว่าเสียงแหลมมันจะสายมันจะตีแบบแกว่งไปแกว่งมาอะไรเงี้ย
อ่า
ผมรู้สึกว่ามัน คือมันนิ่งมากอ่ะ
นิ่งนะ
มันเออ
โอ้ นิ่งทุกย่านเลย แล้วก็หลายๆย่านเนี่ย
ใช่
ดูจะแยกมาชัดเจนมาก ไม่กวนกันเลย
ใช่
เหมือนเหมือน
คือ
มันเป็นคุณสมบัติของกีตาร์ high-end อะที่ควรจะมีอะคือ
ใช่
ย่านเสียงแต่ละเสียงเนี่ย มันจะไม่กวนกัน
มันจะถูก balance มาดีมาก
อ่า balance มาดีมาก แบ่งกันออกชัดเจน
ใช่ครับ
อ่า
โอ้โห กีตาร์ตัวนี้คือสุดยอด
ใช่ครับนุ่มสุดแล้ว
ทำมาได้ดีมากๆนะฮะ
โอเค อยากรู้ราคาแล้วแหละเหมือนกัน อยากรู้ไหมตัวนี้เท่าไหร่โอเค
อยากรู้ครับ
ตัวนี้นะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่เลย ผมบอกเลยว่าไม่ถึงเดือน
ฮะ
อ่า ที่เราแบบแกะกล่องส่งมาเลย ปั๊บ ตัวนี้เนี่ย ราคาเนี่ย ราคาตั้งจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท
หนึ่งแสนหกหมื่นบาท
ใช่
อืม
ได้สเปคนี้ แต่ทางร้านเนี่ยลดให้ มีราคาโปรโมชั่นพิเศษ
พิเศษ
ลดให้เหลือ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน บาท
โหลด
ครับผม
ลดมาหลายหมื่นเลยนะ
ใช่ สำหรับใครที่แบบ
สองหมื่นสามหมื่น
อยากได้กีตาร์ตัวจบนะฮะ ตัวจบเลย
ฮะ
ตัวเนี้ยเสียงใสๆ
จบจริงฮะ
เออ ไปนั่งเล่นที่บ้านหรืออยากจะสะสมก็ได้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่น่าสะสมมาก
ใช่
เพราะมันแบบ
เพราะว่าเรื่องของ
สวย
story แบรนด์เขาน่าสนใจนะผมว่า
อ่า น่าสนใจ ใช่ สวยมาก
แล้วก็งานทุกอย่างคือดี
ครับ
ดูเป็นกีตาร์ที่แบบ น่าจะมีมูลค่าในอนาคต
ดูดีมีชาติตระกูลอ่ะคุณกันตัวเนี้ย
<laughs> เออ มันดูดีมากใช่
ใช่ใช่โหดูเอ่อ inlay ซะก่อน
สวยงามมากฮะทุกระเบียบนิ้ว
สวย อืม
บนกีตาร์ตัวนี้คือดีหมดเลย
ใช่ครับ ก็แนะนำเลยครับตัวนี้โมเดลนี้สำหรับใครที่อยากได้ไปเล่นเสียง
ก็ กีตาร์แบบ high-end
high-end สะสม
เสียงดี
อืม
แบบเล่นแบบทุกได้ได้ทุกแบบอะไม่ว่าคุณจะซื้อไป
อืม ทำอะไรก็ได้ตัวเนี้ยอย่าเอาไปปาลงน้ำพอแล้ว
ทำอะไรก็ได้อะอ่า เออ <laughs> ไม่ว่าจะซื้อบางคนอยากอยากจะซื้อเก็บ
<laughs> ตัวนี้ครับ อืม
อยากจะซื้อที่ที่มันแบบสวยสะสมอะไรเงี้ยก็ก็แนะนำตัวนี้นะ
แนะนำเลย
story เขาดีด้วย
ยิ่งคุณกันบอกว่าซื้อเก็บด้วยแล้วเนี่ย
ครับ
มีกระเป๋ามาด้วยนะครับตัวนี้
มี
Hard Case
มี hard case
Three Band Asturias ของเขาเลย
ผมอยากเห็นแหละผมอยากเห็นละเป็นไงฮะ
อ่า สวยมาก
แน่นอนต้องแถมอยู่แล้ว
นี่เลย
อ๋อ
เห็นไหม
อุ้ย
เป็นหนังด้านนะ
หนังด้านใช่ใช่
อืม
ลายออกออกเป็นสี
วินเทจ
น้ำตาลเข้มแล้วมันแล้วมี
ใช่ใช่
detail บางอย่างเดี๋ยวนะ
สีทองหมดเลยทั้งตัว
เฮ้ยสวย
สวยเนาะ
แล้วก็เป็นโลโก้ อันนี้คือโลโก้เขาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เป็นโลโก้เขาเลยครับ
เป็นรูปเสือ
อ่า
สวยมากฮะ
โอเค นี่ โอ้โห ยังไม่ได้เอาพวกกระดาษรองออกเลย
โอ้เป็นสี
น้ำตาลทั้งตัวครับตัวนี้อืม
สีน้ำตาล สีน้ำตาลเข้ม
โอเค ตัวนี้เป็น N pin ครับ อยู่ด้านใน
อืม
อ่าทางร้านเก็บไว้
สวยงามมากฮะ
คือกีตาร์ high-end นะ
พรีเมียม พรีเมียมยันกระเป๋าเลยนะ
ครับ
คือหนังเขาสวยมากอะ
หนังสวยนะ
ใช่
คือ คือตอนแรกที่ทางร้านรับกีตาร์มาเนี่ย ส่งถึงปุ๊บอะทุกคนก็ลุ้นนะ
ฮะ
แกะกล่องออกมาเนี่ย เห็นเคสก็ว้าวกันแล้วอะเปิดกล่องมาแบบอุ้ยสวยมาก
ใช่สีเคสมันแบบสวย
ใช่ครับ
อยาก อยากซื้อกีตาร์
ดี
ดีๆ สวยๆ
ๆ ใช่
ดูแพง
อืม
มีมูลค่า ทั้งเรื่องของ story แบรนด์หรืออะไรอย่างนี้ด้วย
อืม น่าทำ
ราคาเท่าไหร่นะ แสน
แสนสามหมื่นหกพัน
ครับผมใครอยากสัมผัสกลิ่นนะฮะ
ตัวนี้ ตัวจบ อ่า ลอง
<laughs> ลองด
ลองดู
ู
ก็สำหรับช่องทางการสั่งนะครับ ตัวนี้สั่งได้ทั้งออนไลน์ ถ้าเกิดว่าเป็นภายในกรุงเทพเนี่ย เราสามารถส่งได้ภายในวันเดียวเลยนะ สองสามชั่วโมงเนี่ยถึงแล้ว
อืม ส่งด่วน
ใช่ส่งด่วนได้เลยเออสำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพ
อะไรอย่างงี้มี โอเคครับ
ส่วนใครที่อยากจะสั่งซื้อออนไลน์เนี่ย อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาเนี่ย ก็สามารถสั่งซื้อได้ ก็คือจะแปะลิงก์ให้ด้านล่างนะครับ
ครับ
ยังไงก็เข้าไปรับชมสินค้าของเรา
ครับ
ที่เว็บละที่เว็บไซต์เราได้เลย แล้วก็สั่งได้เลย แล้วก็สำหรับใครที่สะดวกมา อยากจะเห็นตัวจริงก่อนอยากจะลองอยากจะอะไรเนี่ย
อยากจะลองอยากจะเห็น อยากจะจับ
ครับผม ก็สามารถมาที่ร้านที่โชว์รูมได้เลยที่สุขุมวิท
ครับ
ยี่สิบหก ครับผม ติดถนนใหญ่สุขุมวิท บี ที เอส สถานีพร้อมพงษ์
ครับผม
มีลานจอดรถด้านล่างตึก
ฮะ
สะดวกรวดเร็วพร้อม
สะดวก
ใช่
ครับผม
โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะครบถ้วนแล้ว
ครับ
สำหรับรายละเอียดกีตาร์ตัวนี้ เราจะมีโมเดลอื่นๆนะ ตัวเนี้ยเราได้มาค่อนข้างหลากหลายอยู่เดี๋ยวยังไงก็ติดตามชมกันคลิปหน้า
ครับ หลากหลายเดี๋ยว ครับผม
โอเคครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ